ตัวครอบแก้วเนี้ยข้างในแก้วจะเป็นสุญญากาศ ซึ่งสุญญากาศนี้จะกระตุ้นให้รูขุมขนเรานะคะ ขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมไขมันอยู่ใต้ผิวหนังของเราเนี่ยเผาผลาญได้ดีขึ้น ก็จะทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์แพทย์จีนมุกดาโทแสงนะคะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้แพทย์แผนจีนในการรักษาภาวะโรคอ้วนนะคะ ซึ่งการแพทย์แผนจีนนะคะจะใช้วิธีการฝังเข็มนะคะ ซึ่งฝังเข็มก็คือบริเวณจุดใกล้ก็คือบริเวณท้องนะคะ แล้วก็จุดไกลก็คือแขนขา แล้วก็ที่ใบหูนะคะ และอีกแบบหนึ่งก็คือวิธีการครอบแก้วนะคะ ซึ่งวิธีการรักษาแบบนี้นะคะจะใช้เวลาไม่นานนะคะ เหมาะกับคนไข้ที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี ซึ่งวัยนี้นะคะก็จะเกิดจากการทำงานที่ค่อนข้างหนักค่อนข้างเครียดนะคะ ก็ทำให้ฮอร์โมนผิดปกตินอนไม่หลับนะคะ วิธีการนี้ก็จะช่วยทำให้คนไข้ผ่อนคลายนะคะ ลดความอ้วนได้เนาะ แล้วก็ลดการใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็วิธีการรักษาอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนไข้ที่มีภาวะอ้วนนะคะ ก็คือการใช้การครอบแก้วนะคะ ซึ่งหลักๆที่เราจะเลือกใช้ก็คือเส้นลมปราณหัวถัวนะคะ หัวถัวเจียจีเช่เนาะ ซึ่งจะอยู่บริเวณข้างๆสันหลังนะคะ ซึ่งส่วนนี้จะมีเส้นประสาทที่วิ่งไปเลี้ยงกับอวัยวะภายในของร่างกายเรานะคะ การครอบแก้วนะคะก็คือการใช้ไฟเนาะเพื่อไล่อากาศที่อยู่ในแก้วนะคะ เมื่ออากาศออกจากแก้วแล้วภายในแก้วก็จะเป็นสุญญากาศ ซึ่งสุญญากาศตรงนี้ก็จะดึงกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณร่างกายของเราขึ้นมานะคะ การครอบแก้วนะคะ เราก็จะครอบไว้ สิบ นาทีเนาะ เราจะไม่ครอบไว้นานเกินไปนะคะ ป้องกันการ เกิดผิวหนังเบิร์นนะคะ พอครบ สิบ นาทีเราก็จะทำการ ถอดแก้วออกนะคะ เมื่อถึงเวลานะคะ เราก็จะทำการดึงแก้วออกค่ะ วิธีการดึงแก้วก็ง่ายๆเลยนะคะ ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดประคองนะคะ แล้วก็ดันผิวหนังลงข้างล่างนะคะ เพื่อให้อากาศเข้าไปในแก้ว แล้วมือข้างที่ถนัดก็จะดึงแก้วออกเลยนะคะ รอยที่เกิดจากการครอบแก้วนะคะจะเห็นได้หลากหลายสีเนาะบางคนนะคะก็จะมีสีแดงค่อนข้างชัดเจนเนาะจะบ่งบอกถึงความร้อนภายในร่างกายของเรานะคะบางคนเนาะสีจะไม่แดงมากนะคะบางคนออกจะสีซีดด้วยซ้ำเนาะแบบนี้นะคะจะบ่งบอกถึงภาวะเลือดหรือชี่อยู่ในร่างกายของคนไข้ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะอาการเหล่านี้เนาะจะหายได้เองภายใน สามถึงสี่ วันนะคะ
รู้สึกว่าตัวเบาขึ้นนะครับเอ่อรู้สึกว่าความตึงของหลังเบาเอ่อตึงน้อยลง แต่ยังตึงอยู่นิดหนึ่ง
ค่ะการครอบแก้วเพื่อช่วยรักษาภาวะโรคอ้วนนะคะเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะส่วนแรกก็คือเส้นลมปราณและก็จุดฝังเข็มที่เราเลือกใช้โดยเส้นหลักๆที่เราเลือกใช้ก็คือเส้นหัวถัวเจียจีเช่เนาะซึ่งจุดลมปราณตรงนี้นะคะจะมีเส้นประสาทไปหล่อเลี้ยงอวัยวะภายในเมื่อเรากระตุ้นนะคะร่างกายบริเวณส่วนเส้นลมปราณส่วนนี้ก็จะทำให้อวัยวะภายในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณที่เราครอบแก้วเข้าไปนะคะตัวครอบแก้วเนี้ยข้างในแก้วจะเป็นสุญญากาศซึ่งสุญญากาศนี้จะกระตุ้นให้รูขุมขนเรานะคะขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะคะต่อมไขมันอยู่ใต้ผิวหนังของเราเนี่ยเผาผลาญได้ดีขึ้นก็จะทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะข้อดีของการครอบแก้วนะคะการครอบแก้วก็คือการใช้แก้วครอบลงบนผิวหนังนะคะซึ่งจะเหมาะกับคนที่มีร่างกายแข็งแรงนะคะมีความร้อนในร่างกายเยอะนะคะไขมันเยอะเนาะเนื้อของชั้นไขมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นคนอ้วนนะคะหลายคนเนาะก็จะมีชั้นไขมันค่อนข้างที่จะเยอะวิธีนี้จึงเหมาะกับคนที่มีความอ้วนนะคะโดยเฉพาะความอ้วนเฉพาะจุดนะคะหน้าท้องหลังสะโพกนะคะคนที่มีร่างกายอ่อนแอนะคะก็คือถึงจะเป็นคนอ้วนนะคะแต่อ้วนแล้วเหนื่อยง่ายใจเต้นเร็วนะคะเลือดลมน้อยคนเหล่านี้นะคะก็จะไม่เหมาะกับการครอบแก้วเนาะเพราะการครอบแก้วจะเกิดการเผาผลาญเฉพาะจุดนะคะถ้าเราใช้เลือดลมเยอะก็จะทำให้คนไข้รู้สึกเพลียได้ง่ายนะคะจะรู้สึกระบมได้ง่ายค่ะ